บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นั่งภูดูเสือกัดกัน ครับนายท่าน ข้างหลังเขาชายวัยกลางคนในชุดสูทตอบกลับอย่างรวดเร็ว นายท่านความแข็งแกร่งของชายหนุ่มผู้นี้น่ากลัวเกินไป เกรงว่าถ้าเขาไม่ออกไปเองจะไม่มีใครในตระกูลหวงสู้ได้ หวงเทียนเซิงไม่ได้พูดดวงตาของเขายังคงจ้องมองที่ภาพบนหน้าจอแล็ปท็อปไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ชายวัยกลางคนไม่กล้าพูดรอการตัดสินใจของหวงเทียนเซิง บนหน้าจอหมาชาวยังคงเดินหน้าผู้คุมของตระกูลหวงเข้าไปเรื่อยๆแต่ตั้งแต่ต้นจนจบหมาชาวไม่รู้สึกเหนื่อยเลยการโจมตีนั้นเรียบง่ายและรุนแรงมากและทุกครั้งก็แค่หมัดหรือเตะง่ายๆภายใต้การโจมตีแต่ละครั้งผู้คุมจากตระกูลตระกูลหวงจะลอยกลับหัวออกไป การบาดเจ็บอาจมีตั้งแต่การบาดเจ็บสาหัสจนถึงเสียชีวิต ในเวลาเพียงสิบนาทีภายใต้เท้าของหมาชาวก็ล้มลงทั้งหมด ตำแหน่งที่หมาชาวอยู่เป็นด่านสุดท้ายที่จะไปสู่ข้างในของคฤหาสน์ตระกูลหวงก็หมายความว่าหากไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้เมื่อหมาชาวพุ่งเข้ามาก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับสมาชิกหลักของตระกูลหวงแล้ว คฤหาสน์ตระกูลหวงมีขนาดใหญ่มากและข้างในสุดของคฤหาสน์คนที่อยู่คือญาติของตระกูลหวงทั้งนั้นซึ่งเรียกอีกอย่างว่าในคฤหาสน์ตระกูลหวงที่แท้จริง ข้างในคฤหาสน์ตระกูลหวงนอกจากญาติของตระกูลหวงแล้วยังมีผู้แข็งแกร่งสูงสุดที่แท้จริงของตระกูลหวง ห้านาทีต่อมายังคงไม่มีใครหยุดหมาชาวได้ ยังคงจัดการด้วยหมัดและเท้า และนี่คือบอดี้การ์ดด่านสุดท้ายในคฤหาสน์ตระกูลหวงแล้วหากพวกเขาไม่สามารถหยุดหมาชาวได้ต่อไปก็จะถึงผู้แข็งแกร่งสุดยอดที่แท้จริงที่จะจัดการกับเขา นี่มันเป็นความอัปยศของตระกูลหวง หากเรื่องนี้แพร่กระจายไปตระกูลหวงก็กลายเป็นเรื่องตลกของทั้งเยนตูทันทีถูกชายหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีโจมตีเข้ามาข้างในคฤหาสน์ ในเวลานี้บอดี้การ์ดคนสุดท้ายได้ล้มลงแล้ว ชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างหลังหวงเทียนเซิงร่างกายของเขาสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกลัว นายท่านถ้าไม่ให้ชายผู้นั้นลงมือเด็กหนุ่มคนนี้จะบุกเข้าไปจริงๆแล้วนะครับ ชายวัยกลางคนพูดอย่างกังวล หุบปากซะ หวงเทียนเซิงตะโกนด้วยความโกรธสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความบูดบึ้งแม้ว่าเขาจะอึดแค่ไหนก็เป็นแค่เนื้อหนังที่ตายได้จะสามารถหยุดกระสุนได้เหรอ เมื่อได้ยินเช่นนี้ชายวัยกลางคนก็ดูประหลาดใจและดูตื่นเต้นแล้วพูดอย่างมีความสุขว่านายท่านพูดถูกในคฤหาสน์ยังมีมือปืนอยู่ แม้ว่าเขาจะสามารถล้มบอดี้การ์ดทั้งนอกคฤหาสน์หมดแล้วแต่หากเขากล้าที่จะก้าวเข้ามาในคฤหาสน์ก็จะถูกยิงทันที ต่อให้เขาแข็งแกร่งมากแล้วยังไงล่ะ กล้าบุกเข้ามาในบ้านตระกูลหวงของฉันมีแต่ตายเท่านั้น ชายวัยกลางคนพูดอย่างตื่นเต้น ชายคนนั้นชื่อตู้เคอคือพ่อบ้านที่หวงเทียนเซิงเลือกมาใหม่ หลังจากที่เกาสงถูกหยางเฉินควบคุมตัวไว้ที่บ้านของตระกูลกวนที่เจียงโจวก็จงใจเผยแพร่ข่าวการเสียชีวิตของเกาสงในบ้านเกิดก็เพื่อจะทำให้หวงเทียนเซิงรู้สึกกดดัน และข่าวนี้ได้สร้างปัญหามากมายให้กับเขาจริงๆ เพราะเกาสงทำให้หวงเทียนเชิงประสบความสำเร็จ ข่าวการเสียชีวิตของเกาสงไม่เพียงแต่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันในตระกูลหวงและยังทำให้ตระกูลอื่นๆคิดไม่ดีต่อตระกูลหวงอีกด้วย หยางเฉินประสบความสำเร็จแล้วจริงๆตระกูลหวงได้เริ่มสู้กันเองแล้ว ฝ่ายหวงจงจ้องมองหวงเทียนเซิงอย่างใกล้ชิด และรอที่จะเข้ามาแทนที่ตลอดเวลา แจ้งหวงเทียนเฉินให้เขาพายอดฝีมือผู้แข็งแกร่งมาหาฉันเดี๋ยวนี้ หวงเทียนเชิงสั่งตู้เคอพ่อบ้านที่อยู่ข้างๆเขา ตู้เคอรีบพยักหน้าหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดโทรออก นายท่านออกคำสั่ง ให้คุณพาผู้แข็งแกร่งมาในคฤหาสน์เพื่อสนับสนุนตอนนี้ ไม่รู้ว่าหวงเทียนเฉินพูดอะไรสีหน้าของตู้เคอแย่มาก เขาปฏิเสธเหรอ หวงเทียนเชิงเห็นสีหน้าของตู้เคอก็ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างแล้ว และถามด้วยสีหน้าที่แย่มาก ตู้เคอพยักหน้า เขาบอกว่าเขาป่วยไปโรงพยาบาลเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ไอ้บ้าเขาจงใจ หวงเทียนเซิงพูดอย่างโกรธเคือง ต่อสู้กับหวงเทียนเฉินมาตั้งนาน ทำไมหวงเทียนเซิงจะไม่รู้ว่าเวลานี้หวงเทียนเฉินเลือกรักษาในโรงพยาบาล มันหมายความว่าอย่างไร นายท่านเป็นไปได้ไหมว่าหวงเทียนเฉินรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะมีคนจะมาหาเรื่องที่บ้านตระกูลหวง เลยจงใจทำเช่นนี้ ตู้เคอพูดอย่างระมัดระวัง สามารถถูกหวงเทียนเซิงเลือกมาเป็นที่ปรึกษาคนใหม่ของตระกูลตระกูลหวง ถ้าไม่มีกึ๋นสักหน่อยจะมีโอกาสได้รับเลือกได้อย่างไร หวงเทียนเซิงกัดฟันพูดว่า ฉันสั่งให้หวงจงฆ่าหยางเฉิน สุดท้ายตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวใดๆภารกิจล้มเหลวแล้วแน่นอน ไม่แน่ไอ้แก่หวงเทียนเฉินได้ใช้โอกาสนี้ร่วมมือกับหยางเฉินแล้ว ฉันเดาได้เลยว่าคนที่นั่งในออดี้ เอ แปด นั้นคือหยางเฉิน สีหน้าของหวงเทียนเซิงดูแย่มากและดวงตาของเขาฉายแววเจตนาฆ่าที่รุนแรง เมื่อตู้เคอได้ยินคำพูดใบหน้าของเขาก็ซีดเผือดและพูดอย่างสั่นเทาว่าชายหนุ่มคนนั้นได้แสดงความแข็งแกร่งเช่นนั้นแล้ว หากหวงเทียนเฉินแอบช่วยเหลืออีก ตระกูลหวงจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากแน่ นายติดต่อหวงเทียนเฉินอีกครั้งบอกว่าเป็นคำสั่งของฉันถ้าเขาไม่สามารถพาคนมาช่วยในคฤหาสน์ภายในสิบนาทีก็ออกไปจากบ้านตระกูลหวงซะ หวงเทียนเชิงพูดอย่างโกรธเคือง ตู้เคอตกใจทันทีและรีบทำตาม แต่ว่าโทรไปหลายครั้งติดต่อกันแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้เลย หวงเทียนเชิงกำลังโกรธจนแทบจะระเบิด สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและตะโกนว่าถ้าเป็นเช่นนี้ก็อย่าโทษฉันที่ไม่สนใจความเป็นพี่น้อง ในเวลาเดียวกันโรงพยาบาลชุมชนเยนตูหนึ่งในห้องผู้ป่วย วี ไอ พี ระดับไฮเอนด์ ชายชราสวมชุดพยาบาลสีขาวน้ำเงินกำลังนอนอยู่บนเตียงข้างเตียงมีชายวัยกลางคนคนหนึ่ง พ่อพ่อทำเช่นนี้ไม่กังวลว่าหวงเทียนเซิงเป็นสุนัขจนตรอกงั้นเหรอ สีหน้าของชายวัยกลางคนมีความกังวลและไม่มีความเคารพต่อหวงเทียนเซิงแม้แต่น้อยในปาก หวงจงนายต้องเข้าใจสิ่งหนึ่งเมื่อภารกิจที่หวงเทียนเซิงมอบหมายให้นายล้มเหลว นายสูญเสียโอกาสที่จะเป็นทายาทไปโดยสมบูรณ์แล้ว หวงเทียนเซิงเป็นคนแบบไหน นายกับฉันต่างก็รู้ดีนายเคยถูกบังคับให้คุกเข่าลงก็สามารถไล่นายออกจากการเป็นทายาทได้ ครั้งนี้เขาสั่งให้นายฆ่าหยางเฉินหากนายทำสำเร็จก็ถือว่าเป็นการแก้แค้นสำหรับเขา แต่เขายังคงไม่ยอมพลาดโอกาสใดๆที่จะไล่นายออก ถ้านายล้มเหลวเขาจะไม่ใจอ่อนแม้แต่น้อยที่จะปลดนายออกจากทายาทอีกครั้งอย่างแน่นอน ฉันพูดแบบนี้นายยังคิดว่าฉันไม่รับสายของหวงเทียนเซิงจะมีปัญหาอะไรไหม ชายชราจ้องหวงจงด้วยรอยยิ้มและพูดออกมา หลังจากได้ยินคำพูดของหวงเทียนเฉินแล้ว หวงจงก็ตระหนักได้ทันที พ่อครับผมเข้าใจแล้วสิ่งที่พ่อหมายถึงก็คือแม้ว่าตอนนี้เราจะพยายามให้ความร่วมมือกับหวงเทียนเซิง เขาก็จะหาวิธีที่จะถอดฉันเป็นทายาทให้ได้ ถ้าเป็นกรณีนี้เราก็นั่งบนภูดูเสือกัดจะดีกว่า รอให้หยางเฉินกับหวงเทียนเซิงพวกเขาแพ้การต่อสู้ มันจะเป็นโอกาสออกหน้าที่สมบูรณ์แบบสำหรับเรา พ่อครับผมพูดถูกไหม บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รอผู้นำตระกูลหวง หวงเทียนเฉินยิ้มแล้วพูดว่า ก่อนหน้านี้ที่นายบอกว่าหยางเฉินพาคนไปที่บ้านตระกูลหวง ตอนนี้หวงเทียนเซิงอยากติดต่อฉัน นายคิดว่าไง เมื่อได้ยินเช่นนี้จู่ๆหวงจงก็นึกอะไรขึ้นได้และพูดด้วยความประหลาดใจ หรือว่าพ่อคิดว่าหยางเฉินสามารถรอดออกจากบ้านตระกูลหวงได้จริงๆและจะพามีปัญหามากมายไปให้หวงเทียนเซิง หวงเทียนเฉินพยักหน้า ใช่คนที่เย่อหยิ่งอย่างหวงเทียนเซิง เคยมาขอความช่วยเหลือจากฉันซะที่ไหน ครั้งนี้เขาคงบอกให้ฉันพาคนไปช่วย มันแสดงให้เห็นว่าหยางเฉินไปฆ่าตระกูลหวงจริงๆและยังทำให้ตระกูลหวงต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนักอีกด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่หวงเทียนเซิงอยากให้ฉันพาคนไปช่วย สิ่งหนึ่งมลายหายไปสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแทนเสมอ ยิ่งเราสูญเสียมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีสำหรับหวงเทียนเซิง หวงเทียนเฉินพูดวิเคราะห์ราวกับว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องที่ไม่สำคัญสำหรับเขา น้ำเสียงของเขานิ่งมาก หวงจงตระหนักทันทีและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม พ่อผมเข้าใจแล้ว เข้าใจก็ดีครั้งนี้ถือว่าสองเราพ่อลูกเดิมพันใหญ่ เมื่อเราชนะทั้งตระกูลหวงจะเป็นของเรา หวงเทียนเฉินยิ้มในไม่ช้ารอยยิ้มก็หายไปและพูดอย่างเคร่งขรึมว่า แต่ถ้าแพ้ จากที่ฉันรู้จากหวงเทียนเซิงเขาจะไม่มีวันปล่อยพวกเราไปแน่นอน ในหัวหวงจงปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นที่โรงแรม ฉากแต่งงานของตระกูลหวังในส่วนลึกของรูม่านตายังมีความกลัวเล็กน้อย ขนาดไอ้มือเหล็กยังถูกลูกน้องข้างๆหยางเฉินฆ่าอย่างง่ายดาย ถ้างั้นความแข็งแกร่งของหยางเฉินจะแข็งแกร่งเพียงใด เมื่อคิดเช่นนี้จู่ๆหวงจงก็รู้สึกยินดีมากตอนนั้นที่เขาพยายามบังคับควบคุมหนานหยางและเจียงผิง หยางเฉินกดเขาคุกเข่าลงบนพื้นในที่สาธารณะ ซึ่งเป็นความน่ายินดีมากๆด้วยความแข็งแกร่งที่หยางเฉินแสดงออกมา เขาจะไม่ยอมปล่อยเขาไปเพียงเพราะเขาเป็นทายาทของตระกูลหวงในแปดตระกูลแห่งเยนตู โชคดีที่ระหว่างตนกับหยางเฉินไม่ถึงสถานการณ์ตายไปข้าง พ่อพ่อต้องการให้พวกเราออกหน้าหาทางช่วยผู้หญิงของตระกูลอ้ายไหม จู่ๆหวงจงก็ถามขึ้นอีก เห็นแค่หวงเทียนเฉินส่ายหัวและถามด้วยความสงสัย ช่วยทำไม ฉันกลับหวังว่าหวงเทียนเซิงจะโกรธและฆ่าผู้หญิงคนนั้นโดยตรงเลย ตามที่ฉันรู้หยางเฉินเป็นผู้ชายที่รักน้ำใจไมตรีและรักศีลธรรมมาก ถ้าหวงเทียนเซิงฆ่าผู้หญิงคนนั้น หยางเฉินจะทำอย่างไร หวงเทียนเฉินถามด้วยรอยยิ้มและทำหน้าแบบสมรู้ร่วมคิดสำเร็จ ดวงตาของหวงจงกระจ่างขึ้นทันทีรีบพูดว่า หยางเฉินจะฆ่าหวงเทียนเซิง หากหวงเทียนเซิงถูกฆ่าด้วยพลังของฝ่ายเรานายจะสืบทอดตำแหน่งผู้นำมันคงจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากไม่ใช่เหรอ หวงเทียนเฉินพูดด้วยรอยยิ้ม หวงจงก็ยิ้มสองพ่อลูกทำเหมือนกับว่าความสำเร็จอยู่ในมือแล้ว ในเวลานี้ที่คฤหาสน์ตระกูลหวง หมาชาวสยบบอดี้การ์ดทั้งหมดนอกคฤหาสน์ตระกูลหวงแล้ว หากเขาผ่านประตูที่นำไปสู่สวนด้านในได้ เขาจะสามารถเข้าใกล้บุคคลสำคัญของตระกูลหวงได้ทันที ตั้งแต่ต้นจนจบหยางเฉินนั่งอยู่ในรถ คนที่ไม่รู้จะคิดว่าไม่มีใครอยู่ในรถ ตระกูลหวงก็แค่นี้เอง หมาชาวยิ้มอย่างประชดประชันแล้วก้าวเข้าไปในคฤหาสน์ ทันทีที่หมาชาวก้าวเข้าไปในคฤหาสน์ ปืนกว่า ยี่สิบ กระบอกก็เล็งไปที่กระบาลของเขาทั้งหมด สีหน้าของหมาชาวนิ่งและมีเจตนาฆ่าที่รุนแรงในดวงตาของเขา ในช่วงนี้จำนวนครั้งที่เขาถูกปืนชี้หัวนั้นเทียบได้กับจำนวนครั้งในชายแดนเหนือ ไอ้เวรมึงเจ๋งมากไม่ใช่เหรอ ต่อเลยสิ ถ้ามึงกล้าขยับอีกสักนิดกูจะยิงหัวมึงโดยไม่คิดรู้ปะ กล้ามาสร้างปัญหาที่บ้านตระกูลหวง มึงอยากตายมากใช่ไหม หัวหน้าคือชายหนุ่มอายุประมาณ สามสิบ ปีเขาถือโค้คิงคอบราในมือปากกระบอกปืนชี้ไปที่หัวคิ้วของหมาชาว และคำพูดของเขาก็เย่อหยิ่งมาก หมาชาวไม่พูดจ้องไปที่ชายหนุ่มตรงๆดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด ในโลกนี้นอกจากหยางเฉินแล้วไม่มีใครที่จะทำให้เขาคุกเข่าลงได้ เชี่ย ชายหนุ่มตะโกนอย่างโกรธเคือง มึงรู้หรือเปล่าว่ากูคือใคร กูชื่อถังคุนคือหัวหน้าของหน่วยองครักษ์ตระกูลหวง กูมีความเชี่ยวชาญในปืนทุกประเภท คะแนนในการยิงของกูแม่นทุกดอกตลอด มึงเป็นแค่คนโง่ที่ใช้แต่กำลังและคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในโลกนี้ ไม่รู้หรือว่านี่มันศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วความรุนแรงมันล้าสมัยไปนานแล้ว ถังคุนไม่เห็นความกลัวแม้แต่น้อยในสายตาของหมาชาว เขาโกรธมากและคำรามอย่างโกรธเคือง หมาชาวยังคงไร้ความกลัวใบหน้าเย็นชา ถังคุนรู้สึกว่าเขาถูกเมินและถูกดูถูกเหยียดหยาม เขาก็ยิ่งหงุดหงิดทันทีแล้วรีบวิ่งไปตรงหน้าหมาชาว ตุบตุบตุบ ด้ามปืนทุบหัวของหมาชาวอย่างแรง เลือดไหลทันทีไหลลงมาจากหัวเต็มตาไปหมด ไอ้เหี้ยมึงอย่ามองกูด้วยสายตาแบบนั้นสิ กูคือตัวตนที่มึงไม่สามารถหาเรื่องได้ มึงเข้าใจไหม ถังคุนเหลิงมากดูเหมือนเขาจะรู้สึกดีขึ้นมากเมื่อเห็นหมาชาวเลือดออก ถ้าไม่ใช่เพราะคำสั่งของผู้นำให้เขารอชายหนุ่มอีกคนปรากฏตัว เขาคงจะฆ่าหมาชาวด้วยกระสุนนัดเดียวตั้งนานแล้ว ทันใดนั้น มึงจะต้องเสียใจและจะต้องคุกเข่าลงขอร้องให้กูไว้ชีวิตมึงแน่นอน หมาชาวเช็ดเลือดที่ปิดตาพลางเลียริมฝีปากสีหน้าของเขาดูดุร้ายมาก จู่ๆถังคุนก็ตัวสั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองดูรูปลักษณ์ที่น่าสยดสยองของหมาชาว เขามีภาพลวงตาว่าเขาคงจะเสียใจจริงๆถ้าเขายั่วยุผู้ชายคนนี้ แต่ความคิดนี้เป็นเพียงครู่เดียวเท่านั้น ถังคุนกลับสู่สภาวะปกติและพูดอย่างโกรธเคือง รอมึงรอดก่อน แล้วค่อยมาโม้กับกูศาสตร์ ในเมื่อพวกแกไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าฉันทันที ก็ให้นายของพวกแกออกมาซะมีอะไรก็บอกฉันตัวต่อตัว หมาชาวชำเลืองมองทุกคนและพูดเสียงดัง ออร่าบนร่างกายของเขาแข็งแกร่งมาก แม้ว่าจะมีปืนจ่อไปที่ศีรษะของเขามากกว่า ยี่สิบ กระบอก แต่เขาก็ไม่เกรงกลัวเลย มันเป็นจิตวิญญาณที่หลายคนไม่สามารถจับได้ ไอ้เวรแกไม่มีสิทธิ์มาคุยกับฉันให้คนข้างหลังแกออกมา ในขณะนั้นก็มีเสียงที่ไม่แยแสก็ดังขึ้น ชายชราผมขาวเดินมาจากข้างหลังมือปืน ผู้คนจากทั้งสองฝ่ายต่างก้าวออกไปโดยธรรมชาติให้ชายชราไปอยู่แถวหน้า เมื่อหมาชาวเห็นชายชราผมขาวแสงเย็นวูบวาบในดวงตาของเขาแน่นอนว่าเขารู้ว่าชายชราคนนี้เป็นใคร ชายชราคนนี้เป็นผู้นำคนปัจจุบันของตระกูลหวง หวงเทียนเซิง และเป็นเขาที่วางแผนเพื่อจัดการกับหยางเฉิน ดังนั้นเขาจึงลักพาตัวอ้ายหลินไป จุดประสงค์ของเขาและหยางเฉินที่มาบ้านตระกูลหวง ก็เพื่อมาหาชายชราคนนี้ให้เขาส่งอ้ายหลินมา ในตอนที่หมาชาวมองไปที่หวงเทียนเซิง ดวงตาที่เฉียบคมก็เจาะทะลุดวงตาของหวงเทียนเซิงเช่นกัน ในกล้องวงจรก่อนหน้านี้แม้ว่าเขาจะได้เห็นความแข็งแกร่งของหมาชาวแล้ว แต่การเผชิญหน้ากับเขาในระยะประชิดในเวลานี้ก็ยังทำให้เขารู้สึกกดดัน ปีนี้หวงเทียนเซิงหกสิบปีแล้วหลายปีมานี้นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกกดดันแบบนี้จากตัวชายหนุ่มคนหนึ่ง หรือว่าเป็นอาการหลงผิด หวงเทียนเซิงแอบสงสัยตัวเองอยู่ในใจ บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ หมาชาวเดือด อะไรนะ อยากคุยกับคนข้างหลังฉันคุณยังไม่มีสิทธิ์ หมาชาวทำหน้าแข็งกร้าวและไม่อ้อมค้อมพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ส่งไอ้หลินมา อาจจะมีทางให้ตระกูลหวงอยู่รอด บูม ผู้คนตะลึงกับคำพูดของหมาชาว มือปืนของตระกูลหวงยี่สิบคนดูประหลาดใจและพวกเขารู้สึกเหมือนถูกเมิน มิฉะนั้นชายหนุ่มคนนี้ถูกปืนเล็งมาที่ศีรษะของเขาจำนวนมาก เขาสามารถตายได้ทุกเมื่อทำไมเขาถึงกล้าพูดสิ่งที่หยิ่งผยองเช่นนี้กับผู้นำตระกูลหวง หวงเทียนเซิงไม่นึกเลยว่าเมื่อหมาชาวเห็นตัวเองไม่เพียงแต่เขาไม่แสดงความกลัว แต่มีเจตนาฆ่าเล็กน้อยแวบเข้าไปในดวงตาของเขา ไอ้หนูแกรู้ไหมว่ากำลังพูดกับใครอยู่ ตอนที่ฉันหวงเทียนเซิงฮึกเหิมในเยนตู แกยังไม่เกิดเลย ตอนนี้แกกล้าอวดดีต่อหน้าฉันหรือแค่มีฝีมืออยู่บ้างก็มีสิทธิ์มาเหลิงต่อหน้าฉันเหรอ หวงเทียนเซิงหรี่ตาและพูดอย่างเย็นชา อยากช่วยผู้หญิงคนนั้น ง่ายมากเอาชีวิตของหยางเฉินมาแลกเปลี่ยน คุณอยากได้ชีวิตของฉันมากเลยเหรอ ทันทีที่หวงเทียนเซิงพูดจบก็มีเสียงที่ไม่แยแสก็ดังขึ้น ในวินาทีต่อมาสายตาของทุกคนหันไปทางต้นเสียง มีเพียงร่างชายหนุ่มที่อายุไม่ถึงสามสิบปีค่อยๆก้าวมาข้างหน้า ทุกคนประหลาดใจที่พบว่าในขณะที่หยางเฉินปรากฏตัว มีเจตนาฆ่าอย่างแรงกล้าและได้ฉายประกายในดวงตาของหวงเทียนเซิง บางทีแกอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการที่แกทำให้ลูกชายของฉันเป็นคนโง่ มันรู้สึกอย่างไร ในไม่ช้าหวงเทียนเซิงก็พยายามยับยั้งความโกรธของเขาให้สงบลง และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ลูกชายของคุณขี้กลัวเหมือนหนูตกใจจนโง่ไปเลยโทษฉันด้วยเหรอ หยางเฉินยิ้มอย่างประชดประชัน ถ้าจะนับแบบนี้จริงๆคงจะโทษฉันจริงๆ ดวงตาของหวงเทียนเซิงมืดมนมากคำพูดประชดประชันของหยางเฉินทำให้เขาหงุดหงิด ไอ้หนูดูเหมือนแกจะเข้าใจอะไรผิดที่นี่คือตระกูลหวงของฉันทุกอย่างมันแล้วแต่ฉัน หวงเทียนเซิงตะโกนด้วยความโกรธ หยางเฉินไม่พูดและเหลือบมองหมาชาวเห็นหัวของหมาชาวแผลที่ถูกมือปืนที่ชื่อถังคุณใช้ด้ามปืนทุบกระบาลเมื่อกี้ ซึ่งเลือดกำลังจับเป็นก้อน ยังมีคราบเลือดแห้งอยู่บนใบหน้าของเขา ซึ่งดูน่าสลดใจมาก มีร่องรอยของเจตนาสังหารแวบในดวงตาของหยางเฉิน พูดอย่างขมวดคิ้วว่า ฉันแค่หลับไปสักพัก นายก็โดนดีที่หัวแล้ว หมาชาวยิ้มอย่างมีเลศในแบะมือออกอย่างช่วยไม่ได้ พวกเขามีปืนอยู่ในมือ ผมไม่สามารถหลบกระสุนได้ทำได้แต่ยอมรับชั่วคราวเท่านั้น ทำไมนายไม่รู้จักปลุกฉัน หยางเฉินถามอย่างโกรธเคือง หมาชาวยิ้ม ผมกลัวจะรบกวนพี่เฉินพักผ่อนไง หยางเฉินกับหมาชาวคุยกันเหมือนไม่มีใครอื่น ราวกับว่าพวกเขาไม่รู้สถานการณ์ของพวกเขาเลย มือปืนของตระกูลหวงต่างก็โมโหและรู้สึกถูกทำให้อับอาย นักแม่นปืนยี่สิบคนทุกคนเล็งปืนไปที่หยางเฉินกับหมาชาว แต่ทั้งสองคนกลับยังคุยเล่นกันอยู่ สีหน้าของหวงเทียนเชิงก็ดูแย่เช่นกัน ดวงตาของเขายังคงจ้องมองไปที่หยางเฉิน อยากเห็นอะไรบางอย่างจากใบหน้าหยางเฉิน แต่สิ่งที่ทำให้เขาผิดหวังก็คือเขามองไม่เห็นอะไรเลย ในเมื่อเมื่อกี้ไม่กล้ารบกวนฉัน เลยไม่สามารถหลีกเลี่ยงกระสุนได้ เลยทำได้แต่ถูกทุบตีงั้นตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่แล้วนายน่าจะรู้ว่าควรทำอย่างไรสินะ หยางเฉินพูดอีกครั้ง หมาชาวพยักหน้า พี่เฉินเคยบอกว่าไม่ว่าใครก็ตามที่กล้ารังแกคนของคุณ ก็ถือว่ารังแกคุณคนอื่นรังแกคนของคุณยังไงคนของคุณจะต้องเอากลับมาเป็นสองเท่า ในเมื่อรู้ยังไม่รีบไปอีก หยางเฉินพูดอย่างโกรธเคือง ครับ หมาชาวตอบอย่างจริงจังแล้วทันใดนั้นก็มองไปที่ชายหนุ่มในฝูงชน ชายหนุ่มที่ถูกจ้องไว้ไม่ใช่ใครอื่นมันคือหัวหน้าหน่วยองครักษ์ปืนตระกูลหวง เมื่อกี้เขานำทุกคนเล็งปืนไปที่หมาชาว และทุบหัวของหมาชาวด้วยด้ามปืนต่อหน้าคนจำนวนมาก ในขณะนี้เมื่อเห็นหมาชาวมองมาที่เขาถังคุณก็ลนลานทันที ทำไมถึงมีความรู้สึกว่าเขาสามารถทำอะไรกับฉันได้จริงๆ ถังคุณกระสับกระส่าย แกน่าจะจำที่ฉันบอกแกเมื่อกี้ได้สินะ ฉันบอกว่าฉันจะทำให้แกเสียใจและจะต้องคุกเข่าลงขอร้องให้ฉันไว้ชีวิตแก หรือว่าแกคุกเข่าลงที่เท้าของฉันตอนนี้ ลองเห่าดูแล้วขอให้ฉันปล่อยแกไปบางทีฉันอาจจะไว้ชีวิตแกได้จริงๆ หม่าชาวพูดพร้อมมองไปที่ถังคุนอย่างสนุกสนาน บัดซบ อยากตายหรือไง ถังคุนพูดอย่างโกรธเคือง มึงคิดจริงๆเหรอว่าด้วยปืนพกโคคิงคอบรามากกว่า ยี่สิบ กระบอกเล็งไปที่หัวพวกมึงพวกมึงยังจะทำอะไรก็ได้อีกเหรอ หม่าชาวยิ้มและส่ายหัว ดูเหมือนว่าไม่เห็นโลงศพแกคงจะไม่หลั่งน้ำตาสินะ เมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและเดินไปทางของถังคุนทีละก้าว ทุกย่างก้าวของเขานำแรงกดดันมหาศาลมาสู่ถังคุน เขาจับปืนพกไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้าง ปากกระบอกปืนสีดำเล็งไปที่ศีรษะของหม่าชาว แต่มือของเขาก็สั่นสะท้านทันที มีวิญญาณจำนวนมากที่เสียชีวิตในมือของเขาแล้ว แต่มันไม่เคยเป็นแบบนี้เมื่อเผชิญหน้ากับคนที่ไม่มีอาวุธ เขาที่ถืออาวุธอยู่ดันรู้สึกกลัวจับจิต หยางเฉินแกอยากรีบตายขนาดนั้นเลยเหรอ เทียนหวงเซิงโกรธจนแทบจะระเบิดกัดฟันพูดคำรามออกมา หยางเฉินกลับไม่มองหวงเทียนเซิงด้วยซ้ำ ในเวลานี้ความสนใจของเขาอยู่ที่หม่าชาวทั้งหมด ดูเหมือนว่าไม่มีใครมีความสำคัญเท่ากับการแก้แค้นของเพื่อนของเขาเอง หยุด หยุดนะ ไม่งั้นกูจะยิง เมื่อเห็นหม่าชาวเข้ามาใกล้เขามากขึ้น ถังคุนแทบทรุดตัวลงถือปืนและส่งเสียงคำราม แม้ว่ามือปืนคนอื่นๆจะรู้สึกกดดันมากแต่ถ้าหวงเทียนเซิงไม่ออกคำสั่ง พวกเขาก็จะไม่ยิงเด็ดขาด เช่นเดียวกันกับถังคุนดังนั้นการมองหม่าชาวเข้าใกล้เขาจึงรู้สึกกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาผิดหวังคือหม่าชาวเดินเข้ามาตรงหน้าเขาแล้ว แต่หวงเทียนเซิงก็ยังไม่สั่งให้ยิง ขนาดปืนยังไม่กล้ายิงยังกล้าเล่นปืนเหมือนคนอื่นอีก พวกแกมีสิทธิ์ที่จะเล่นปืนด้วยเหรอ หม่าชาวเยาะเย้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช้มือเดียวจับโคคิงคอบราที่ถังคุนกำแน่นในมือ แค่ออกแรงนิดหน่อยโคคิงคอบราก็ปรากฏตัวขึ้นในมือหม่าชาว แกรกแกรกแกรก ในความตกใจของทุกคนหม่าชาวถือปืนไว้ในมือข้างเดียว แค่แวบเดียวโคคิงคอบราก็แยกออกจากกันและกลายเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ ตั้งแต่ต้นจนจบใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที ในช่วงเวลาสั้นๆนี้สามารถถอดชิ้นส่วนปืนพกได้ด้วยมือเดียว ต้องผ่านการฝึกมากี่ครั้งถึงจะได้ระดับนี้ได้ หน่วยองครักษ์ปืนของตระกูลหวงแข็งทื่อและรู้สึกเหมือนกำลังสอนหนังสือสังฆราชเลย มึง มึงเป็นใครกันแน่ ในที่สุดถังคุนก็ตระหนักว่าหม่าชาวไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิด ไม่เพียงแต่ถังคุนแต่หวงเทียนเซิงก็แอบตกใจชายหนุ่มที่สามารถถอดปืนพกได้ด้วยมือเดียว ที่สำคัญคือพลังการต่อสู้ของเขายังคงแข็งแกร่งมาก คนแบบไหนกันที่จะมีพลังอำนาจขนาดนี้ บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พวกแกเป็นใครกันแน่ หรือว่าพวกเขาเป็นทหารผ่านศึกปลดประจำการ หากเป็นเช่นนี้จริงๆพวกเขาจะต้องมีพละกำลังอันแข็งแกร่งแน่ ตามความเข้าใจของเขาหม่าชาวเป็นเพียงลูกน้องที่อยู่ข้างกายหยางเฉิน ก็มีพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ แล้วหยางเฉินล่ะ แสดงว่าฝีมือยอดเยี่ยมกว่านี้ถูกต้องไหม หวงเทียนเซิงรู้ความแข็งแกร่งของหยางเฉินมาหน่อย วันนี้การวางแผนล่อหยางเฉินมาไม่เพียงแต่เพื่อแก้แค้นแต่ยังรวมถึงการทดสอบและดูว่าเบื้องหลังของหยางเฉินเป็นยังไง หากเป็นลูกชายที่ถูกทอดทิ้งของตระกูลอี้เหวินจริงๆเขาจะฆ่าเขาโดยไม่ลังเล ตระกูลหวงไม่ได้มีฝีมืออย่างที่พวกเขาเห็นในตอนนี้เท่านั้น ยังมีท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งกว่านี้ที่ยังไม่ปรากฏตัว คุกเข่าลง หมาชาวไม่ตอบถังคุณแน่นอนจ้องมองไปที่ดวงตาของถังคุณและตะโกนอย่างโกรธจัด ตุบ ในความตกใจของทุกคนถังคุณกลับคุกเข่าลงแทบเท้าของหมาชาว แม้แต่ถังคุณเองพอเขาได้สติกลับมาก็ตระหนักว่าเขาตกใจเสียงตะโกนของหมาชาวจนคุกเข่าลงบนพื้น ทันใดนั้นสิ่งที่หมาชาวพูดก่อนหน้านี้ก็ปรากฏขึ้นในหัว เขาบอกว่าจะทำให้ตนเสียใจและคุกเข่าขอความเมตตา ตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เขาพูดไม่ใช่เหรอ เมื่อคิดเช่นนี้ถังคุณก็เต็มไปด้วยความกลัว ท่านครับก่อนหน้านี้ผมมีตาหามีแววไม่ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะครับไว้ชีวิตผมด้วย ถังคุณคลานอยู่บนพื้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง มือปืนยี่สิบคนที่เหลือทุกคนต่างตกตะลึง เขาคุกเข่าจริงๆ ขอความเมตตาจริงๆ ฉันบอกแล้วไงว่าแกจะเสียใจผิดสัญญาไม่ได้อยู่แล้ว แววตาเคร่งขรึมฉายแววในดวงตาของหมาชาว และพูดอย่างเย็นชา แกพูดว่าแกเป็นนักแม่นปืนที่ยิงถูกทุกนัด คาดว่าแกคงพอใจกับมือของแกมากใช่ไหม ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปนายเป็นขยะไร้ประโยชน์ซะ ทันทีที่เสียงของเขาจบลงก็เหยียบลงไปทันที แกรบ พร้อมกับเสียงกระดูกหักมือของถังคุณถูกหมาชาวเอาเท้าเหยียบอย่างรุนแรง อาก หลังจากนั้นเสียงคร่ำครวญอันเจ็บปวดก็ดังขึ้นทั่วทั้งคฤหาสน์ตระกูลหวง ทุกคนทำหน้างง หักแล้ว เขาหักมือหัวหน้าของหน่วยองครักษ์ปืนตระกูลหวง ทุกคนดูงงชายหนุ่มคนนี้เขาบ้าไปแล้วเหรอ ถูกสมาชิกยี่สิบคนของหน่วยองครักษ์ปืนตระกูลหวงเล็งปืนไปที่ศีรษะ เขายังกล้าลงมือและหักมือของหัวหน้าหน่วย นี่มันไม่ได้เห็นตระกูลหวงอยู่ในสายตาเลยสักนิด ที่สำคัญผู้นำตระกูลหวงยังยืนอยู่ข้างๆเขายังกล้าทำแบบนี้ กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง อ้า ทั้งคุณที่ถูกหักมือเจ็บจนตะโกนออกมา แต่เวลานี้สำหรับเขาแล้วความเจ็บปวดจากการหักมือของเขายังไม่รุนแรงเท่ากับความเจ็บปวดในหัวใจของเขา ในฐานะนักแม่นปืนที่ยิงแม่นทุกนัด การทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยองครักษ์ปืนของตระกูลหวง ก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าสถานะของเขาในตระกูลหวง นั้นสูงส่งเพียงใด เขายิงปืนเป็นอย่างเดียวตอนนี้มือของเขาหักแล้วเขาจะยิงปืนได้อย่างไร หวงเทียนเซิงไม่นึกเลยว่าหมาชาวกล้าลงมือต่อหน้าเขา และหักมือหัวหน้าหน่วยองครักษ์ปืนของเขา เขารู้ว่าทั้งหมดเป็นเพราะชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างๆและมองดูทั้งหมดนี้ด้วยสายตาที่เย็นชา เพราะเขาอยู่ที่นั่นหมาชาวถึงกล้าลงมือ ก่อนหน้านี้หมาชาวถูกพวกทุบหัวด้วยด้ามปืน แต่เขาอดทนโดยไม่ทำอะไรเลย ยิงซะ ยิง ฆ่าเขา ทั้งคุณนึกถึงเขาจะไม่สามารถใช้ปืนได้อีก เกลียดชังจนเสียสติและสั่งให้ฆ่าหมาชาวทันที เพียงแต่ว่ามือปืนยี่สิบคนที่เหลือแม้ว่าจะเล็งปืนไปที่ศีรษะของหม่าชาวในเวลานี้ แต่ก็ไม่มีใครฟังคำสั่งของเขา หวงเทียนเซิงยังอยู่ที่นี่เขาไม่พูดใครกล้ายิง ให้เขาหุบปากไปตลอดกาล หวงเทียนเซิงขมวดคิ้วและออกคำสั่ง ปัง เสียงกระสุนปืนดังเสียงคำรามของถังคุนหยุดลงทันที และมีหลุมดำปรากฏขึ้นตรงกลางคิ้วของเขา ดวงตาของเขาเบิกกว้างตายตาไม่หลับทันที มือปืนคนอื่นทำเหมือนมองไม่เห็น และมองมาที่หม่าชาวนิ่งๆรอคำสั่งของหวงเทียนเซิงตลอดเวลา หม่าชาวเพิ่งหักมือของถังคุนโดยไม่มีการกระทำใดๆดวงตาของเขากวาดไปที่มือปืนอย่างยั่วยุ เดินกลับมาอยู่หลังของหยางเฉิน แล้วยืนตัวตรง จนถึงตอนนี้ตระกูลหวงตระหนักว่าหม่าชาวเป็นเพียงลูกน้องของหยางเฉิน ลูกน้องคนหนึ่งก็สามารถทำได้ขนาดนี้แล้วเจ้านายของเขาจะทำได้ขนาดไหน ความสงสัยแบบเดียวกันปรากฏในหัวใจของสมาชิกทุกคนในตระกูลหวง ไอ้หนูกล้ามาก่อเรื่องที่บ้านตระกูลหวง และยังไม่เกรงกลัวเช่นนี้เพราะมีที่พึ่งสินะ ตามความเร็วของลูกน้องที่สามารถแยกชิ้นส่วนปืนพกด้วยมือเดียว และพลังการต่อสู้ที่แท้จริงที่เขาแสดงออกมา คงจะเป็นทหารที่เดินออกจากสนามรบใช่ไหม เดิมทีฉันยังสงสัยว่าทำไมไม่มีข่าวในช่วงห้าปีที่แกหายตัวไปเลย ตอนนี้ฉันรู้แล้วคาดว่าทีมของแกคงจะเป็นทีมที่มีความลับสูงใช่ไหม ถึงอย่างนั้นแกก็ไม่ควรมาก่อเรื่องที่บ้านตระกูลหวงของฉัน ไม่ควรเลยจริงๆ หวงเทียนเซิงดูเหมือนจะนิ่งแต่ข้างใจตกใจอย่างมากพูดโดยจ้องมองหยางเฉิน เขาไม่แน่ใจว่าทุกๆอย่างที่เขาคาดเดานั้นถูกต้องแต่เนื่องจากการคาดเดาตัวตนของหยางเฉินและหม่าชาวทำให้เขาไม่กล้าสั่งฆ่าหยางเฉินและหม่าชาวจริงๆ ถ้าเป็นอย่างที่เดาจริงๆเขาจะกล้าฆ่าชายหนุ่มสองคนที่มีแนวโน้มว่าจะมีสถานะสูงมากในกองทัพซึ่งจะทำให้เกิดปัญหามากมายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าตระกูลหวงจะแข็งแกร่งเพียงใดพวกเขาไม่กล้าฆ่าทหารของดินแดนจิ๋วโจวโดยพลการ หัวใจของหม่าชาวดิ่งลงเขาไม่นึกเลยว่าเขาจะพลาดลงมือไปก็ถูกหวงเทียนเซิงเดาคร่าวๆว่าพวกเขามาจากไหน โชคดีที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นหากอีกฝ่ายรู้ตัวตนของพวกเขาได้จริงๆผลที่ตามมาจะร้ายแรง หยางเฉินยิ้มอย่างสบายๆและพูดอย่างใจเย็นว่าผู้นำหวงจินตนาการไกลเกินไปไหมสำหรับเหตุผลที่ทำไมไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับห้าปีที่หายตัวไปของฉันเลยถ้าฉันบอกว่าเป็นเพราะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยในห้าปีนั้นดังนั้นข้อมูลมันจึงไม่มีคุณจะเชื่อไหม นี่ถือได้ว่าเป็นเรื่องจริงของหยางเฉินในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเขาเคยไปชายแดนเหนืออันที่จริงห้าปีที่อยู่ในชายแดนเหนือแทบจะอยู่ในสนามรบตลอด ไม่เพียงแต่หวงเทียนเซิงแม้แต่ราชวงศ์แห่งจิ๋วโจวก็ไม่รู้อย่างชัดเจนว่าหยางเฉินไปที่ไหนในช่วงห้าปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะรู้เรื่องนี้แต่ก็ไม่มีใครคิดได้ว่าเขาจะเป็นผู้พิทักษ์ที่อายุน้อยที่สุด เพราะยังไงก็มีเวลาแค่ห้าปีจากขยะที่ไม่มีอะไรเลยไปจนถึงผู้พิทักษ์ของชายแดนเหนือสำหรับคนอื่นมันเป็นเรื่องที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แต่ว่าหยางเฉินได้สร้างปาฏิหาริย์ดังกล่าว สำหรับคำตอบของหยางเฉินหวงเทียนเซิงขมวดคิ้วรู้สึกในตอนนี้คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออก